เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการถอดล้อของเวฟหนึ่งสองห้านะครับที่มีฝาปิดเบรกลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้มันจะถอดล้อยากนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามีเทคนิคง่ายๆในการถอดล้อแบบนี้นะครับให้เราทำการหนุนล้อให้สูงนะครับโดยการ หาไม้มารองนะครับหนุนล้อให้สูงขึ้น ต่อจากนั้นก็ให้ทำการถอดฝาครอบโซ่ออกนะครับ แล้วก็ถอดน็อต สายเบรกออก เพื่อให้เบรกมัน ไม่ต้องติดนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้ทำการดึงแก๊สล้อออกมาเลยนะครับ พอดึงออกมา แล้วนะครับให้เราทำการ ผลักนะครับผลักล้อ ผลักล้อนะครับ ผลักล้อให้ตรงนี้ตรงนี้มันหลุดนะครับ นะครับ มันไม่หลุดแล้วก็งัดออกก็ได้เห็นไหมครับพองัด พองัดฝาปิดตรงนี้ นะครับพองัดฝาปิดตรงนี้ มันก็จะหลุดออกมาง่ายๆเลยเราแล้วก็ปล่อยล้อลงมานะครับมันก็จะหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้ ตอนใส่ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใช้วิธีการเนี้ยมันจะถอดง่ายใส่ง่ายนะครับเพราะว่าเราลก ยกล้อให้สูงแล้วก็ถอด ฝาครอบโซ่แล้วก็ถอดเบรกมันก็จะออกมาง่ายนะครับสำหรับ การถอดล้อแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็เอาไป เอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ